สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ใกล้เวลาแล้ว ใกล้เวลาแล้วค่ะ มายังมายัง59แล้ว วันนี้เราจะ4 โมงแล้วค่ะ เราจะมา react เปย์รักด้วยแมวเลี้ยง Cat for Cash กันนะคะ มาแล้วใครรีทวิตอะไรมาดูก่อน อ้าว จูฮอน <laughs> คนละคนคนละคน น้องเฟิร์ส มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู react เปย์รักด้วยแมวเลี้ยงกัน รอมาตั้งปีกว่าแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อุ๊ยอวดเล็บก่อนอวดเล็บก่อน ไปทำเล็บมา น่ารัก ไปดูกันดีกว่าค่ะ เรามาดูโปสเตอร์กันก่อน โปสเตอร์ กดหัวใจก่อนนะ เปย์รักด้วยแมวเลี้ยง อุ้ยรูปเหมือนปกนิยาย เหนื่อยใจเติมรักเหนื่อยนักเติมแมว <laughs> เหนื่อยใจเติมรักเหนื่อยนักเติมแมวว่ะ ทุกวันอังคาร TrueVisions NOW Now ไม่มี โอ๊ย อะไรวะ ฉายวันอังคารด้วย ทำไมต้องวันอังคาร ฉีกทุกกฎ ทุกคนบอกว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์กี่โมง เชี่ยวันอังคารเหรอ <laughs> เวรฉัน <laughs> ดู
ยายว่าลูกค้าคนแรกของเราวันนี้จะเป็นใคร แคชเชียร์คาเฟ่ยินดีต้อน
อู้
ยาย คนนี้ไม่นับนะ คนนี้เป็นเจ้าหนี้ ไม่ใช่ลูกค้า
ยายน่ารัก
ผมเป็นเจ้าหนี้ของแม่คุณอะคุณก็เลือกเอาแล้วกัน จะทำร้านนี้ต่อแล้วหาเงินมาคืนผม หรือว่าจะให้ผมยึดร้าน
โดนยึดร้านชัวร์ยังไงลิงส์ก็ไม่ทำร้านนี้ต่อ
เสียงใครนะเนี่ย
แต่นี่เป็นสมบัติเดียวที่เจ๊เขาทิ้งไว้เลยนะ
อันนี้ เจนนี่
ได้ยินเสียงแมวพูดจริง ๆ ด้วยอะ
คุยกับใคร
ตัวเองอะ
เจ๊เหมียวคงใช้เฮือกสุดท้ายส่งต่อพลังให้เจ้าหนูนี่
เ
เฮ้ย เรียกรถพยาบาล
เกิดอะไรขึ้น
ว่าทำไมเจ๊เหมียวล้มลงไปล่ะ
คุณจะเอาไงต่อกับพวกแมวอะ
คุณก็เลี้ยงดิ
อะไรนะ
ผมก็อยากได้คนช่วยแหละ
อ๋อเลี้ยง
แต่แค่นี้ผมก็ไม่มีเงินจะจ่ายหนี้คุณแล้ว
ให้ผมช่วยไหมล่ะ ผมไม่คิดตังค์หรอก คุณก็รู้นี่ว่าผมชอบแมวอ่ะ จะทำงานกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันต้องใช้ใจแลกใจนะ นี่คุณเปลี่ยนอาหารแมวเหรอ
ใช่ ทรายผมก็เปลี่ยน
แต่ว่าคุณแมวเขา
นี่ผมทำเพื่อเจ้าหนี้ของคุณอยู่เนี่ย แล้ววันนี้ไม่ทวงหนี้เหรอ
โอ้คุณลิงปากแห้งมาก
มัวแต่มาช่วยลูกหนี้ของผมอยู่ได้
ก็ถ้าผมไม่ช่วยคุณนะ
ค่ะ
คุณจะทำร้านนี้รอดเหรอ
เอ้า ก็นึกว่าช่วยเพราะชอบซะอีก
ชอบอะไร
ฮะ
น้องเจนนี่แล้วแมวตัวอื่นนะพอพี่เปิดประตูแมววิ่งออกไปหมดเลย
มีกระป๋อง
คุณไม่ได้ตั้งใจนี่ อย่าโทษตัวเองเลยนะ
แต่ที่พวกมันหนีไปก็เพราะว่าโกรธผมปะไงผมก็ผิดอยู่ดี แม่ทำถูกแล้วนี่ที่แม่ไม่ได้ยกทุกอย่างให้ลิงอะแม่ดูดิจิโกะมันทำชุดคุยลิงขาดอะ
เช่าใหม่ทันไหมเดี๋ยวแม่ไปเช่าให้
แล้วก็ชุดลิงขาดไปกี่ชุดแล้วอะ
แล้วลิงจะเอายังไง
งั้นแม่ก็เลือกมาดิว่าแม่จะเลือกแมวหรือเลือกลิงอะ ผมคิดมาตลอดเลย ว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้ชีวิตแม่พัง ถ้าผมไม่เกิดมา แม่ก็คงจะยังได้อยู่ที่นี่
คุณไม่ได้ทำลายชีวิตเขานะ แต่คุณทำให้เขา ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่างหาก ทุกๆที่ที่คุณไป ทุกๆอย่างที่คุณเห็น
อุ้ยถ่ายกับแม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผมว่าแม่อยู่ข้างคุณเสมอนะ
โอ้ยทาลิปมันให้ลิงหน่อย <laughs> ลิงปากแห้งมากโอ้
ผมชื่อเลโอ เป็นน้องชายพี่ลิง
แม่ไม่เห็นเคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังเลย เมื่อกี้พวกมันมาหาแกเร็ว
แล้วใครจะคิดอ่ะว่าแมวตามมาถึงนี่อ่ะ
ไม่น่าให้มาอยู่ด้วยเลย
ไหนๆคุณก็ตามเก็บแมวสานฝันให้แม่แล้วอ่ะ ไม่อยากสานฝันให้แม่เขาอีกสักเรื่องเหรอ
เรื่องที่ลิงเขาเจอมาเนี่ยมันซับซ้อนนะเพราะที่เขาอยู่กับแมวทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรักหรือว่ารู้สึกผิดกับแม่เขา
อ๋อนี่คุณตาเหรอ
แม่ แม่รักลิงไหม
จบทริปเนี้ยเป็นแฟนกันนะ
ทำไมคุณถึงรักแมวขนาดนี้
มีคนที่ไม่รักแมวด้วยเหรอ รู้ไหมว่ารักเนี่ย เป็นหนึ่งในจุดที่แมวชอบให้เราสัมผัสนะ คุณเคยถามผมใช่ปะ ว่า แมวตัวโปรดของผมอ่ะ คือตัวไหน คุณคือแมวตัวโปรดของผม
ติดตามชมเปรักด้วยแมวเลี้ยง ทุกวันอังคารเริ่มตอนแรก 20 มกราคมนี้
อ้า
เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง
เดี๋ยว
GMM 25 และทางแอปพลิเคชัน TrueVisions NOW เท่านั้น
ฉันจะไม่เห็นหน้าพี่เกด เลยปะ เป็นซีรีส์แบบ เรื่อยๆมีความสุข อบอุ่น แล้วก็แบบ ซีนอะไรวะ ซีนที่อยู่ใน pilot ที่บอกว่าอะไรนะ ใครก็ไม่รัก ใช่ไหม มันมีหรือเปล่า <laughs> ไม่ทันฟัง <laughs> จำอะไรไม่ได้เลยคุณพี่ค่ะจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าแบบเอ้ยแมวก็แบบน่ารัก แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรมันดูแฟนตาซีน้อยกว่าใน pilot อยู่พอสมควรอะไรอย่างนี้ ก็จากที่เราดู เอ้ยจากที่เราอ่านนิยายมาแล้วนะคะ ก็เรื่องราวมันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็จะแบบ อุ่นๆหัวใจประมาณนี้นะคะ ก็ ติดตามกันได้ตามโปสเตอร์ฝั่งนี้นะคะ โปสเตอร์จะให้ขึ้นตรงนี้ ฉายทุกวันอังคาร สีชมพู หวานแหวว เริ่มวันที่ 20 มกราคม นะคะ ตอนแรกแบบคิดกัน โอ้ยจะต้องฉายวันที่ 25 ที่เป็น สล็อตของเรื่องHead to Head เนาะหรือว่าแบบเอ้ยอาจจะเป็นวันศุกร์ที่เป็นของ เซนชินที่เพิ่งจบ หรือว่าเป็นวันเสาร์ถ้าเป็นคุณทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบอ้าวสรุป กระโดดมาวันอังคารเลยนะคะ วันจันทร์มันจะเป็นมูเตเลิฟใช่ไหม แล้วมาวันอังคารเลยก็เลยแบบงงอ้าวทำไมมาสล็อตวันอังคาร ฉีกทุกกฎ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ support น้องกันต่อไปนะคะ ก็ดูผ่านทาง GMM TV ช่อง 25 แล้วก็ดูผ่าน True Vision Now นะคะ ใครยังสมัครไม่เป็นไปสมัครนะคะ ใครยังดูไม่ได้ไปดูนะคะ แต่ถ้าใครดูใน True Vision Now ไม่ได้ เปิด VPN สิคะ ก็ วันที่ 20 มีธุระอะไรไหม ไม่มี เดี๋ยวถ้ามีfirst EP เดี๋ยวเราไปดู first EP ด้วยกันนะคะทุกคน ก็ไปเติมรักเติม <coughs> เติมรักเติมแมวไปด้วยกันนะคะ ด้วยแก้วมันทูค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายเมียว